สายปิ้งย่างชาบูหมูกระทะมารวมตรงนี้ด่วนๆจ้า ใครที่กำลังมองหาน้ำดำรสชาติเข้มข้น หอมกลมกล่อมและก็เจ๊หมูแนะนำชาบูน้ำดำน้ำจิ้มโอชา เป็นสูตรชาบูน้ำดำเข้มข้น เจ๊หมูลองซื้อมากินเองที่บ้านเหมือนไปกินที่ร้านเลยจ้า ทานง่ายมากแค่เปิดฝาเทลงหม้อ เท่านี้ก็จัดเซตปาร์ตี้ทานได้ฟินๆแล้วจ้ะ ถ้าจะให้อร่อยครบเซตต้องทานคู่กับน้ำจิ้มสุกี้โอชา ไม่ต้องไปทำน้ำจิ้มเองให้ยุ่งยากแล้วค่ะ เปิดฝาเทลงถ้วยจิ้มได้เลย รสชาติเผ็ดเปรี้ยวเข้มข้นฟินมากเลยค่ะ เท่านี้ยังตอบโจทย์ไม่พอ นอกจากน้ำซุปน้ำดำแล้วเขายังมีน้ำซุปอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปแจ่วฮ้อน เอาใจสายจิ้มจุ่มยั่วๆ น้ำซุปต้มยำแซ่บๆจ้ะ รสเปรี้ยวเผ็ดถึงใจ และอื่นๆไปเลือกได้เลยนะจ๊ะ ในส่วนของน้ำจิ้มก็มีอีกเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มพรสึรสชาติญี่ปุ่นสุดไม่จกตา น้ำจิ้มงาชาบู น้ำจิ้มบาร์บีคิว เนื้อน้ำจิ้มเข้มข้นรสชาติกลมกล่อม น้ำจิ้มแจ่ว และอีกมากมายให้เลือกเลยค่ะ เรียกได้ว่ายืนหนึ่งครบเครื่องเรื่องปิ้งย่างหมูกระทะและชาบู ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มหรือน้ำซุป รสชาติดีการันตีเพียบนะจ๊ะ เพราะว่าประสบการณ์การผลิตนานกว่า 25 ปีเลยค่ะ และเขายังเป็นผู้ส่งวัตถุดิบให้ร้านดังอีกเพียบด้วยนะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจติดต่อตามพิกัดนี้ได้เลยนะคะ